ท่าน
ค่ะ
ได้ทราบปัญหาของชาวบ้านที่เขตเทศบาลนครนครราชสีมาว่าน้ำไม่ไหลมา7 วันแล้วได้แจ้งมาทางปภ.ขอความช่วยเหลือมาบ้างไหมครับท่านครับ
ครับครับก็เพิ่งท่านได้รับความ การประสานมาจากทางเทศบาลนะครับโดยท่านผู้ว่าราชการจังหวัดด้วยนะฮะ ก็ท่านผู้ว่าราชการจังหวัดก็เป็นห่วงเป็นใยนะครับทีแรกก็ ในช่วงแรกๆก็คิดว่าน่าจะซ่อมได้ทันเสร็จประมาณสักวันสองวันน่าจะเสร็จ แต่ปัญหาก็เกิดขึ้นเนื่องจากว่า ทางผู้รับเหมาเองเนี่ยที่ ดำเนินการซ่อมท่อระบบประปาเนี่ยนะครับมีปัญหาเพราะว่าน้ำท่อประปาที่มีปัญหาเนี่ยเป็นท่อเมนใหญ่ แล้วก็มีระยะทางค่อนข้างไกลนะทีนี้น้ำที่จุดที่รั่วเนี่ยมันเป็นจุดที่
อืม
อยู่ด้านใต้ของท่อเมนซึ่งไม่สามารถที่จะเชื่อมได้เนื่องจากว่าน้ำในท่อเนี่ยนะครับมีจำนวนมากเลย ก็เลยต้องดำเนินการ สูบน้ำออกก่อนนะฮะก็คือปิดท่อระบายน้ำเนี่ยนะครับท่อระบายน้ำเพื่อไม่ให้น้ำจาก พื้นที่อื่นไหลเข้ามาแต่เนื่องจากว่าท่อตัวนี้เป็นท่อเมนซึ่งผ่าน กว่าจะมาถึงจุดตรงนี้นะครับระยะทางเกือบ5 กิโลเมตรนะฮะแล้ว ก็มีคานน้ำที่ค้างอยู่ในท่อเนี่ยนะครับจำนวนมากนะ เราก็พยายามที่จะนำเครื่องสูบน้ำเนี่ยมาสูบน้ำออกคือเปิดท่อแล้วก็ตัดท่อนะตัดท่อแล้วก็สูบน้ำออกเพื่อที่จะเชื่อม เพื่อจะเชื่อมต่อแต่เมื่อคืนนี้ก็ ทีมงานเขาก็พยายามที่จะเชื่อมอยู่ทั้งคืนนะฮะแต่ ติดปัญหาคือน้ำที่มีอยู่ในระบบเนี่ย มันไม่หมดสักทีมันก็ไหลลงมาเรื่อยๆนะครับก็เลยเป็นปัญหาทีนี้ก็ ทางกรมโยธาธิการนะครับและผังเมืองจังหวัดเนี่ยนะครับ ก็ได้ประสานทางการประปาส่วนภูมิภาคที่ส่วนกลางเพื่อที่จะหาวิธีการในการที่จะแก้ไขปัญหานี้นะครับก็เลยต้อง เปลี่ยนเป็นการใช้ ท่อซีเมนต์นะครับท่อซีเมนต์ซึ่งเป็นประเภทเดียวกันนะครับเป็นข้อต่อ ซึ่งขนาดเดียวกันเนี่ยมันอยู่ที่จังหวัดชลบุรีนะครับก็เลยต้องใช้เวลาในการที่จะไป นำท่อตัวนี้นะครับเข้ามานะครับก็เมื่อคืนก็เข้ามาถึงประมาณสักเที่ยงคืนตีสองได้นะฮะตีสองก็ช่างก็เริ่มลงมือดำเนินการเลยตอนนี้ก็อยู่ระหว่างดำเนินการก็คือต้องตัดท่อทั้งสองข้างออกแล้วก็เอาท่อใหม่เนี่ยนะครับเข้าไปสวมนะครับแล้วก็ขันประกบก็คาดว่าน่าจะเสร็จภายใน วันนี้แหละครับ นะ
ครับ
ครับผม
ทีนี้เฉพาะหน้าล่ะครับชาวบ้านไม่มีน้ำใช้มาเข้าสู่วันที่7แล้วครับท่านปภ.เรามีน้ำไปช่วยชาวบ้านก่อนไหมครับ
ครับ คือในส่วนของพี่น้องประชาชนที่ได้รับความเดือดร้อนเนี่ยเราก็ท่านผู้ว่าราชการจังหวัดนะครับแล้วก็ท่านนายอำเภอเมืองแล้วก็ท่านนายกเทศมนตรีนะครับก็มีการประสานไปยังอปท.ในพื้นที่ที่มีรถบรรทุกน้ำเนี่ยนะครับก็ระดม รถน้ำจากทุกอปท.ที่อยู่ในพื้นที่เนี่ยนะครับ ดำเนินการแจก นำรถนำน้ำเนี่ยสะอาดน้ำประปาเนี่ยนะครับไปแจกจ่ายให้พี่น้องประชาชนนะครับอย่างต่อเนื่องนะครับ ช่วงนี้
ทีนี้ก็ คืออย่างชุมชนที่ผู้ร้องทุกข์เข้ามาเนี่ยเขาก็บอกว่าเขาก็เห็นว่าชุมชนใกล้ๆเขาเนี่ยเขามีคนมาแจกเขาก็เลยไปขอรับด้วยปรากฏเขาบอกว่าถ้าไม่ขอมาเขาก็ไม่ให้น้ำ
ครับ อืม โอ
ไม่ให้น้ำเขาก็
ต้อง
้
ต้องไปซื้อน้ำเองครับท่านครับทั้งน้ำห้องน้ำทั้งล้างถ้วยล้างจานล้างชามน้ำอาบกลายเป็นว่าเขา
ลงชื่อ 7 วันแล้ว
อืม
อย่างน้อยผู้ร้องรายนี้ก็บอก7 วันแล้วไม่ได้
อืม เหรอครับ
ท่านจดเบอร์ไว้หน่อยครับท่านครับแล้วก็
อ๋อเดี๋ยวนะฮะแป๊บนึงนะครับพอดีผม
ให้ นะ
คือเขาอยู่ใกล้ๆกับโรงเรียนมารีวิทยา
ออกมาข้างนอก
ครับถนนมุขมนตรี
นะคะอยู่ถนนมุขมนตรีค่ะ
ถนนมุขมนตรีนะฮะ
มุขมนตรีค่ะอาจจะตกสำรวจ
ใช่ครับใช่ครับ
ครับผม
ไปนะคะในถนนนี้
ชื่อคุณอรไทยเบอร์โทรศัพท์ครับท่านครับ
อ่าฮะ คุณอะไรนะฮะ
อรไทย
อรไทย
ครับ
ครับเบอร์ครับ
081
081
548 7264
548 726
4
4
นะฮะทวนนะฮะ 081 547
เอาใหม่ครับเอาใหม่ครับท่านครับเอา
25เดี๋ยวฮะเอามาอีกทีฮะ
ครับ081
081
548
548ครับ
7264
7264ครับผม
ครับซึ่งเพื่อนบ้านของเขาก็ชะตากรรมเดียวกันครับคือไม่มีน้ำเลยครับท่านครับไม่มีน้ำเลย
อ๋อครับผมครับ
ไม่มีน้ำเลยนี่คือเหตุผล
เดี๋ยวจะได้ทางประสานทางเทศบาลนะครับเพื่อเข้าไปดูแลทันทีนะครับตรงนี้
ค่ะ
ปภ.ช่วยได้ไหมท่านปภ.มีรถน้ำไหมท่าน
ของผมไม่มีครับของผมไม่มี ต้องใช้องค์กรปกครองท้องถิ่นทั้งหมดนะ
ค่ะ
นะมาช่วยกันเนาะเพราะ
แล้วก
ครับ
ว่า
็
ครับครับ
ฝากแจ้งอีกเรื่องหนึ่งค่ะทางคุณอรทัยเนี่ยอยากให้มีการประกาศนะคะออกมาว่าจะซ่อมเสร็จภายในกี่วันเพราะว่าตอนนี้ตั้งแต่วันแรกที่เกิดขึ้นจนถึงวันนี้20
อ๋อ
ถึง 26เนี่ยนะคะแกบอกว่าแกยังไม่ได้รับการแจ้งข่าวสารจากทางหน่วยงานราชการเลยว่าเกิดอะไรขึ้นแล้วก็
ครับ อืม อืม
อีกกี่วันแล้วกำลังทำอะไรอยู่รวมถึงจะซ่อมเสร็จภายในกี่วันอะไรเงี้
อืม
เขาจะได้วางแผนใช้ชีวิตได้
ยค่ะ
ครับครับ
ว่าจะอยู่บ้านหรือออกไปนอกไป
คาดว่าวันนี้นะฮะวันนี้น่าจะเสร็จครับตอนนี้ก็ ช่างเร่งดำเนินการแล้วคาดว่ายังไงก็วันนี้น่าจะเสร็จครับ
ค่ะ
ครับ
ครับ
นะงั้นถ้าเฉพาะหน้าก็ฝากรายนี้แล้วก็เดี๋ยวพอท่านคุยกับรายนี้เสร็จปั๊บจะได้ข้อมูลว่าตรงย่านนั้นทั้งหมดยังไม่มีน้ำเลยก็ขอความช่วยเหลือเร่งด่วนแล้วกันนะท่านนะเพราะมันเป็นวันที่7แล้วนะครับ
ครับผมครับครับเข้าใจครับเพราะว่าทางท่านผู้ว่าท่านนายกก็อยู่ที่หน้างานตลอดทั้งคืน <laughs> ครับครับตอนนี้เข้าใจถึงความทุกข์ยากของพี่น้องประชาชนนะฮะแค่วันเดียวนี่ก็ลำบากแล้วฮะนี่ไปตั้ง7 วันนะฮะ
ครับ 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 ผม เข้าใจคนทำงาน ครับเข้าใจคนทำงานแต่ว่าในขณะเดียวกันหลายครั้งที่คนทำงานลืมสื่อสารครับท่านครับลืมการสื่อสาร
ใช่ใช่ใช่
กับชาวบ้านเนาะท่านเนาะบอกขณะนี้เรากำลังทำท่อขนาดใหญ่มันแตกเราตัดบรรจบท่อยังไม่ได้ต้องไปเอาเครื่องมือจากชลบุรีเอาการประปานครหลวงเข้ามาช่วยตรงนี้เราทำไม่ไหวตรงนี้นะเพราะโคราชจะมีปัญหาเรื่องท่อประปานี่อยู่เรื่อยๆนะ
ครับ อ่า อ่า ครับ ครับ อืมใช่ใช่ครับ
เพราะงั้น แต่ว่าในระหว่างนี้เราแจ้งให้ชาวบ้านได้ทราบจะได้วางแผนกันถูกพี่น้อง ประชาชนนะขณะนี้เราหารถน้ำมาเติมมาช่วยให้ถ้ายังขณะนี้พี่น้องช่วยตัวเองไปก่อนนะ
ครับ อ่า
ค่ะ
เดี๋ยววันพรุ่งนี้เราจะมาเติมให้อะไรเงี้ยนะผมว่าทำความเข้าใจตรงนี้จะทำให้ชาวบ้านก็ยอมรับได้ว่ามันจะช้าจะนานก็มีข้อมูลข่าวสารตลอดนะท่านนะ
อ่า ครับ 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 ครับผมครับครับผมครับเดี๋ยวนี้ผมจะ
ฝากท่านกฤษด้วยนะครับ
ทำหน้าที่ในการประสานให้ฮะดูแลให้ในส่วนนี้ครับผมขอบคุณนะ
ครับ แล้วถ้ายังไม่แล้วเสร็จติดขัดยังไงท่านบอก NBT ได้นะท่านนะเรามีประชาสัมพันธ์ให้ทุกวันเลยครับท่านยินดีแล้วครับท่านใช้เราเป็นเครื่องมือได้เลยครับบอกกล่าวกับพี่น้องประชาชนในพื้นที่ในเขตเทศบาลนครนครราชสีมานะท่านนะปัญหามันอยู่ตรงไหนท่านเนี่ย
อ๋อได้ได้ครับ อ๋อขอบพระคุณอย่างสูงเลยครับ คือทราบว่าทางเทศบาลก็นำรถไปประชาสัมพันธ์ให้ประชาชนทราบอยู่แต่อาจจะไม่ทั่วถึงนะฮะเดี๋ยวยังไงผมจะประสานให้ทางเทศบาลเขาประชาสัมพันธ์อีกทีหนึ่งเพื่อ
ท่อแตกอยู่ตรงไหนท่าน ครับ ครับ
ความสบายใจของพี่น้องประชาชนแล้วก็ในส่วนที่พี่น้องประชาชนที่ยัง มีปัญหาคือขาดน้ำไม่เพียงพออะไรต่างๆเหล่านี้นะครับตรงนี้เดี๋ยวผมรับไปเพื่อประสานกับทางท้องถิ่นแล้วก็
ครับ
พื้นที่เพื่อที่จะระดมน้ำลดน้ำจากหน่วยงานต่างๆเนี่ยเข้ามาช่วยนะครับให้ทั่วถึงยิ่งขึ้นครับ
ครับ
ค่ะ
ท่าน
ท่านกฤษ
แจ้งทางเพจปภ.นครราชสีมาหน้าเพจ Facebook ของท่านด้วยนะท่านนะเดี๋ยวผมถ้ามีอะไรผมจะให้พี่น้องประชาชนเข้าไป
อ๋อได้ครับผมครับ
search หาข้อมูลตรงนั้นได้อีกทางหนึ่งนะท่านนะ
ได้ครับผมครับผม
ครับผมขอบพระคุณครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะหัวหน้ากฤษนะคะ
ครับขอบพระคุณครับ สวัสดีครับ
ค่ะ
ครับ